ร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ กับผ้าพันคอรุ่นนี้คือแบบดีมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายนะคะที่ย้อมจากที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือแล้วก็ย้อมจากธรรมชาติด้วยคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ลวดลายเนี่ยเกิดจากใบไม้ใช่ไหม eco print สวยๆคุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรสุดพิเศษห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะจัดเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าคะกับผ้าพันคอค่ะผ้าพันคอนะคะที่แบบว่ามีแค่ลายละหนึ่งผืนเพราะว่านะคะการวางเนาะการวางนะคะใบไม้แบบเนี้ยมันไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนเดิมเลยเนาะคุณลูกค้าค่ะเป็นแบบงาน eco print สวยงามมากๆนะคะได้สีจากธรรมชาติได้สีจากใบไม้นะคุณลูกค้าค่ะได้สีจากใบไม้ที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะที่มีความสวยงามมากๆแล้วก็ตรงเฉดสีตรงนี้ที่เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่คลาสสิกเวลาเรานำไปสวมใส่กับชุดไหนก็สวยค่ะเวลาเราสวมใส่กับชุดไหนก็สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะแต่นุ่มขออนุญาตเลือกให้นะแต่นุ่มขออนุญาตเลือกให้เพราะว่านะมันไม่เหมือนกันนะคุณลูกค้าค่ะไม่เหมือนกันเลยนะแต่ก็เป็นเฉดสีน้ำตาลแบบนี้ทุกผืนค่ะแต่ก็จะเป็นเฉดสีน้ำตาลแบบนี้ทุกผืนวันนี้จัดให้ทั้งหมดสิบผืนค่ะวันนี้นะคะจัดโปรให้เลยทั้งหมดสิบผืนค่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะรุ่นนี้เป็นผ้าพันคอค่ะรุ่นนี้เป็นผ้าพันคอนะคะผ้าพันคอทอมือนะแล้วก็สีตรงนี้ค่ะจะเป็นสีจากใบไม้ดอกไม้นะคะซึ่งมีความสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปดค่ะหน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะวันนี้นะคะมาเปิดบูธนะคะออกงานร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าคะนะคะคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวร้านของเราจัดส่งให้นะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณพี่นะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยดูสิสวยงามไหมสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากนุ่มมารู้สึกว่ามันเป็นเนื้อผ้าที่แบบว่ามันเป็นผ้านุ่มนะยิ่งยิ่งรีดยิ่งนุ่มคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะผ่านกระบวนการนะคะเนี่ยที่เราเห็นเป็นลายๆเป็นใบไม้นะเป็นใบไม้นะคะอย่างเช่นใบอะไรกันบ้างนะคะมีใบมะรุมมีใบมีใบมะรุมตรงนี้จะเป็นดอกดาวกระจายนะตรงนี้เป็นดอกดาวกระจายนะคะสวยมากเลยใช่ไหมอันนี้เป็นดอกไม้นะดอกไม้นะคะก็จะมีขั้นตอนกระบวนการซึ่งเราหาดูหาชมได้นะคะทางช่อง YouTube หรือว่านะคะทางทางแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยเราสามารถรับดูรับชมได้นะคะว่าเขามีขั้นตอนกระบวนการทำแบบไหนกับขั้นตอนกระบวนการทำมีความใกล้เคียงกันแต่นะคะคุณลูกค้าค่ะตรงดอกไม้ใบไม้แบบนี้ค่ะก็จะเป็นพืชแต่ละท้องถิ่นก็จะเป็นพืชแต่ละท้องถิ่นนะคะคุณลูกค้าสวยไหมพี่สามร้อยเก้าสิบจ้ะ สวยเลยนะคะเลือกผ้าแล้วก็สั่งตัดได้ด้วยนะคะ รับตัดชุดรับตัดผ้าถุงด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผืนนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะผ้าพันคอสวยมากผ้าพันคอสวยๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมเราก็จะมีแบบว่าท่องเที่ยวนะ คุณลูกค้าคะหรือว่าอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าผ้ารุ่นนี้นะคะ ดีดีสำหรับนะคะ คุณลูกค้าที่แบบแพ้ง่าย แพ้ฝุ่นสี แพ้ฝุ่นเคมีแบบนี้ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอย้อมสีจากธรรมชาติ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นลวดลายที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่เกิดจากใบไม้นะคะ ดอกไม้ที่เขาแบบร่วงหล่นลงมานะนะคะร่วงหล่นลงมาเราก็เก็บนะคะนำมามา
อันนี้เป็นผ้าหยังคะเนี่ย
อันไหนพี่ เป็นผ้าฝ้ายเหมือนพี่นุ่มใส่เลยพี่จ๋าสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ
พื้นเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อรุ่นนี้